มาแล้วค่ะ คู่วายคู่จิ้นฟินทะลุโลกไบร์ทวิน มาแรงแซงทุกโค้ง ในปี 2020 เป็นปีของซีรีส์วายเลยก็ว่าได้แหละค่ะ ในปี 2563 ที่ผ่านมานั้นนับเป็นอีกปีหนึ่งที่กระแสความฮอตของซีรีส์วายหรือซีรีส์แนว boy love เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักระหว่างชายกับชาย เปิดกว้างมากขึ้นค่ะ เรียกได้ว่ามีความแรงอย่างต่อเนื่อง แถมแรงดีไม่มีแผ่วอีกด้วย เพราะว่าเรื่องราวซีรีส์ที่ชวนให้ติดตาม เนื้อเรื่องที่หลากหลาย โดนใจทุกเพศทุกวัย รวมถึงเสน่ห์ของนักแสดงที่คว้าหัวใจผู้ชมแบบอยู่หมัด จัดเคมีฟินๆ มัดใจแฟนคลับทั้งชาวไทยและแฟนคลับต่างประเทศ ดันให้คู่จิ้นสายวายนั้นขึ้นแทนความฮอตแถวหน้าของระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ พากันจิ้นและฟินทะลุโลกให้ได้ใจแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศโด่งดังกันชั่วข้ามชั่วคืน ซึ่งคู่จิ้นที่มาแรงต้องยกให้คู่กับหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์และทางด้านของหนุ่มวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรเลยละค่ะ ที่แจ้งเกิดจากซีรีส์ชื่อดังเพราะเราคู่กัน Together The Series ทางช่อง GMM 25 หรือว่าแฮชแท็กคันกูกับบทสารวัตรและไทยที่เคมีเข้ากันเข้ากันละค่ะแม่เรียกได้ว่าดูไปก็ต้องจิกหมอนฟินไปละค่ะ ชวนลุ้นให้ทั้งคู่นั้นเมื่อไหร่จะได้เผยความรักกันตรงๆสักทีพอจบภาคแรกเท่านั้นก็มีภาค 2 ต่อมาเลยละค่ะอย่างเพราะเราอย่างคู่กัน Still Together ความดังทั่วโลกพาให้คนติดตามทั้งคู่กันอย่างมากมายค่ะ เรียกได้ว่าภายในไม่กี่เดือนเพิ่มจากหลักพัน หลักหมื่น หลักแสนกลายเป็นหลักล้านกันเลยทีเดียว รวมถึงนักแสดงในเรื่องก็โด่งดังกันไปด้วยทุกคนเลยล่ะค่ะ มาต่อกันกับอีกหนึ่งคู่ที่ฮอตมากๆสำหรับหนุ่มมิวสุภสิทธิ์และหนุ่มกัฟคณาวุฒิกระแสความแรงนั้นสุดปังโด่งดังมากๆเลยค่ะ จากทานไทยเดอะซีรีส์เกียรตินักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ ทางช่องวัน 31 เสิร์ฟความฟินมาถึงภาคที่ 2 โด่งดังกันทั่วโลกค่ะ แถมคู่นี้เขาก็เสิร์ฟโมเมนต์ความฟินนอกจอกันไม่เบา จับงานออกด้วยกันเนี่ยบ่อยครั้ง จะได้เห็นคู่พี่น้องคู่นี้เขามีแต่สายตาหวานๆและการสัมผัสใกล้ชิดกันจนแฟนคลับ หรือว่าบรรดาหวานใจของมิวกัฟเนี่ยเชียร์ทั้งคู่ให้เป็นคู่จริงนอกจอเลยละค่ะ ถัดไปมาเสิร์ฟกันคู่ของหนุ่มบิวพุทธิพงษ์และทางด้านของพี่พีเป็นสองเพื่อนสนิทจับคู่ซีรีส์ในแนวดราม่า comedy of end ในเรื่องของแปลรักฉันด้วยใจเธอ ทาง LINE TV ค่ะ ซีรีส์ชายรักชายเรื่องแรกของนาดาวบางกอกในเรื่องราวการเติบโต ความฝันและความสัมพันธ์ของเต๋กับโอเอ๋วออกอากาศแค่ 5 ตอนเท่านั้นแต่ถ่ายทอดความสุขซึ้งประทับใจ เลยต้องเปิดกล้องซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ต่อทันทีแถมนอกจอเนี่ยยังได้เห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ คอยดูแลกันอยู่เรื่อยๆ แบบว่าพูดกันไม่ถูกเลยละค่ะว่าน่ารักเชียว ถัดมาคู่ของแรงคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะสำหรับคู่ของหยินอนันต์หรือว่ารับบทโดยวีและทางด้านของหนุ่มวอลรับบทโดยมาร์คที่ประเดิมเล่นซีรีส์วายครั้งแรกในเรื่อง กลรักรุ่นพี่ Love Machine ทาง LINE TV หนึ่งในโปรเจกต์ End of Love รักวุ่นๆของชัยวิศวะ เป็นการรวมคู่กันของโอมทิติวัฒน์และทางด้านของหนุ่มฟุกณทัศน์คู่จิ้นสุดฟินจากซีรีส์ Until We Meet Again ด้ายแดง ทาง LINE TV ค่ะ ซีรีส์ดราม่าที่พาฟินและซึ้งได้ ก็มาแรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของโลกเช่นเดียวกัน แม้แต่คู่รองๆในซีรีส์วายเองก็โด่งดังมากมายเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ้นนพณัฐและเปรมวรุษรวมถึงคู่ของเอิร์ธกัตและก้าวนพเก้าอีก 2 คู่จิ้นจากซีรีส์ Until We Meet Again ด้ายแดง จิมมี่การและทอมมี่กับสิทธิโชค ที่โคจรมาเจอกันครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง Why Are You The Series เพราะรักเราใช่หรือเปล่า และอีกหลายคู่เลยแหละค่ะ ที่ร่วมกวาดความฟินไปตลอดทั้งปี ทั้งหมดนี้ก็เป็นการยืนยันเลยนะคะว่าความฮอตความแรงของซีรีส์วายจากความฮอตในการติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย และทวิตเตอร์ของโลกบ่อยครั้ง ทั้งขณะที่ซีรีส์ออกอากาศ และโอกาสพิเศษของนักแสดงทั้งวันเกิดวันครบรอบพบกันกับแฟนๆ หรือเพียงแค่คู่จิ้นสายวายคอมเมนต์กรุบกริบกันในโซเชียลเองก็กลายเป็นกระแสไปซะหมด แม้แต่หยิบจับอะไรก็ฟินฮิตฮอตมากๆเลยแหละค่ะทำให้งานอีเวนต์และงานพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ ที่มีชื่อของนักแสดงซีรีส์วายแชร์พื้นที่แบบพระนางฮอตที่เคยยืนหนึ่งขึ้นแทนพรีเซนเตอร์และเป็นเซเลบให้ได้กรี๊ดกราดกันในอีเวนต์แถมปีนี้ยังมีซีรีส์รวมทั้งนักแสดงน้องใหม่สายวายผุดขึ้นมาโลดแล่นกันอยู่เพียบเลยล่ะค่ะแหมเรียกได้ว่าเป็นการันตีจริงๆค่ะว่าในปี 2563 ที่ผ่านมานั้นซีรีส์วายถือว่าเป็นอันดับที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ แต่งานนี้นะคะต้องมารอชมกันละค่ะว่าในปี 2564 นี้ สายวายทั้งหลายจะมีอะไรมาฝากทุกท่าน มาฝากผู้ชมหรือไม่ แต่บอกได้เลยนะคะว่ามีจ้ารอชมกันได้เลยค่ะ